สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มารู้จักกับต้นไม้ดอกสวยนะคะ มีชื่อว่าต้นรักแรกพบค่ะ ดอกของเขาจะมีลักษณะเป็นปุยๆนะคะ แล้วก็มีเกสรอยู่ตรงกลางค่ะ มีหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้นะคะได้เป็นพันธุ์สีแดงมานะคะ เขาจะมีหลายสายพันธุ์มากค่ะ สีชมพูค่ะ สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ การปลูกต้นรักแรกพบนะคะ เราก็จะปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ซึ่งตัวเขาก็จะออกดอกเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ดอกนี้จะอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ดูแลง่ายไม่ยากนะคะ ชอบดินร่วนแล้วก็ น้ำนี่ปานกลางนะคะ ไม่ชอบแบบแฉะๆนะคะ ที่สำคัญก็คือชอบแดดจัดมากเลยค่ะ นี่นะคะลักษณะใบของเขานะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองหามาปลูกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ได้นำต้นรักแรกพบค่ะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองหามาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจช่องแม่ลูกสตอรี่นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ